สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง อ่านแล้วเสียวๆพรรคก้าวไกลได้ให้สัญญาว่าจะทำให้เมืองไทยไม่เหมือนเดิม พลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์อดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติโพสต์เฟซบุ๊กมีเนื้อหาดังนี้ พรรคก้าวไกลได้ให้สัญญาว่าจะทำให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม อ่านแล้วเสียวๆยังไงไม่รู้ครับกำลังอยู่สบายๆเชียวทั้งธุรกิจต่างๆการท่องเที่ยวและอื่นๆอีกนานับประการเกี่ยวกับประเทศไทยก็ดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตา แม้ว่าค่าไฟจะแพงอากาศจะร้อนไปบ้างก็ยังดีพอทนได้เพราะมันเป็นกันแบบนี้ทุกประเทศ นอกจากนั้นในอนาคตอันใกล้ๆนี้ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่รัฐบาลประยุทธ์ได้ทำไว้จะเสร็จสมบูรณ์ซึ่งจะทำให้คนไทยสะดวกสบายหลากหลายเรื่องครับคนไทยก็จะมีความสุขมากขึ้นหลายเท่าตัวครับ นี่เป็นโจทย์สำคัญของคนไทยที่จะเลือกอนาคตของตัวเองว่าอยากจะอยู่อย่างสงบสงบหรืออยากจะมีเรื่องตื่นเต้นทุกวัน คิดดูง่ายๆครับดูจากเรื่องราวในอดีตและดูจากนโยบายต่างๆที่เสนอออกมาหาเสียงก็พอจะเป็นข้อมูลให้ตกใจได้นะครับ และอีกเรื่องหนึ่งครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองซึ่งเป็นเรื่องของทุกๆคน มาดูเหตุผลที่คนชั้นกลางต้องตื่นตัวออกมาเลือกตั้งให้มากๆเข้าไว้ ทำไมนิดาโพลที่พยายามวางตัวเป็นกลางอย่างเต็มที่แล้วยังได้ผลออกมาชี้ซ้ำติดต่อกันสามครั้งแล้วว่าพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลผลัดกันชนะที่หนึ่งและสอง สาเหตุสำคัญที่ให้ผลโพลเป็นเช่นนี้น่าจะมาจากการทำโพลต่างๆมักได้ข้อมูลจากผู้ตอบแบบสอบถามที่เป็นผู้หาเช้ากินค่ำเกือบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาจไม่มีเวลาศึกษานโยบายของพรรคการเมืองต่างๆมาใช้เป็นฐานในการรวบรวมข้อมูลผลโพลจึงน่าจะมีโอกาสผิดพลาดสูงเมื่อถึงเวลาการลงคะแนนจริงๆ ผู้ที่ตอบแบบสอบถามจำนวน สองพันห้าร้อย คนของนิดาโพลนั้นมีการจำแนกรายได้ต่อเดือนของผู้ตอบแบบสอบถามออกได้ดังนี้ หนึ่ง ผู้ที่ไม่มีรายได้เลย ห้าร้อยหกสิบ คน สอง ผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทจำนวน ห้าร้อยห้า คน สาม ผู้ที่มีรายได้ระหว่าง หนึ่งถึงสองหมื่น บาท เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ คน อันหนึ่งผู้ตอบแบบสอบถามในข้อหนึ่งอาจรวมถึงนักศึกษาที่เป็น New Voter ซึ่งยังไม่ได้ทำงานและมีรายได้ประจำด้วย ผู้ตอบแบบสอบถามทั้งสามกลุ่มรวมคนได้เกือบ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วจึงถือว่าเป็นกลุ่มรวมความเห็นหลักต่อการกำหนดทิศทางของโพล มาดูต่อถึงจุดสำคัญ คือความคิดเห็นทางการเมืองของบุคคลในสามกลุ่มดังกล่าว น่าจะเชื่อไปตามการโฆษณาหาเสียงของพรรคต่างๆเป็นส่วนใหญ่ รวมถึงการเชื่อฟังหัวคะแนนอีกด้วย เพราะเวลาประจำวันที่มีอยู่ต้องถูกใช้ไปในการประกอบอาชีพอย่างเต็มที่ โอกาสที่จะพิจารณาข้อดีข้อเสียของพรรคการเมืองต่างๆ จึงอาจมีน้อยกว่าบุคคลทั่วไป การให้ความเห็นจึงเป็นไปตามผลการโฆษณาชวนเชื่อของพรรคการเมืองและหัวคะแนนเกือบทั้งหมด ส่วนกลุ่มบุคคลที่มีรายได้พอเลี้ยงครอบครัว และมีเวลาที่จะให้ความสนใจเรื่องการเมือง จะอยู่ในกลุ่มที่สี่ รายได้ระหว่าง สองถึงสามหมื่น บาท สองร้อยหกสิบเอ็ด คน ห้า รายได้ระหว่าง สามถึงสี่หมื่น บาท เก้าสิบแปด คน และ หก รายได้เกิน สี่หมื่น บาทขึ้นไป เก้าสิบแปด คน ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่จะได้รับผลกระทบโดยตรงจากผลการเลือกตั้งเป็นกลุ่มแรก ถ้าได้รัฐบาลไม่ดี แต่ก็มีจำนวนไม่น้อยกว่า สาม กลุ่มแรกมาก ดังนั้นผลโพลจึงออกมาในลักษณะเช่นนี้ ตามการให้ข้อมูลของกลุ่มที่ หนึ่งถึงสาม ที่มีคนจำนวนมากที่สุดนั่นเอง จากปัจจัยที่สำคัญทำให้เกิดผลโพลในลักษณะนี้ การจะไปชี้แจงให้กลุ่มผู้ตอบแบบสอบถามในข้อ หนึ่งถึงสาม ให้มาเข้าใจเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองที่ถูกต้องคงทำได้ยาก และถ้าหากว่ากลุ่มชนชั้นกลางไม่ตื่นตัวทางการเมืองซ้ำเข้าไปอีก หรือเห็นว่าใครจะมาก็ไม่เกี่ยวข้องกับตัวฉัน จนไม่ออกมาเลือกตั้งให้มากๆแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นก็อย่าเสี่ยงไปลองดูเลยครับ อย่างไรก็ตาม ผมยังเชื่อว่าไม่ว่าผู้ตอบแบบสอบถามจะอยู่ในกลุ่มใดของนิด้าโพลก็น่าประสบปัญหาทางการเมืองที่ไม่ดีมาไม่มากก็น้อย เพราะการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคนทุกวัย คงไม่มีใครอยากที่จะเจอสภาพที่เลวร้ายซ้ำแล้วซ้ำอีกครับ พลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์กล่าวในที่สุด Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ